สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะนำทั้ง 8 วิธีในการจัดจานข้าวเหนียวมะม่วงมาฝากค่ะ เป็นวิธีที่ทำง่ายๆ แล้วก็ออกมาสวยงาม มาชมวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลย มาเริ่มในแบบที่ 1 เตรียมถ้วย 2 ลูก ถ้วยใหญ่และถ้วยเล็ก วางพลาสติกแรปลงไปในถ้วยใหญ่ แล้วคว่ำถ้วยเล็กลง จากนั้นก็จะตักข้าวเหนียวมูนมากดให้เต็มถ้วยเลยค่ะ เมื่อกดจนแน่นพอแล้วก็จะคว่ำถ้วยลงบนจานเล็ก จากนั้นก็จะนำถ้วยเล็กออก แล้วก็จัดแต่งทรงข้าวเหนียวมูนให้เป็นรูปถ้วย แล้วก็จะมาฝานมะม่วงเป็นครึ่งลูกแบบนี้ ค่อยๆหั่นให้เป็นชิ้นบางๆ เวลาหั่นมะม่วงต้องทำด้วยความเบามือค่ะ เพราะมะม่วงจะได้ไม่ช้ำ จากนั้นก็จะค่อยๆจัดวางให้เป็นรูปดอกกุหลาบ นำมะม่วงแต่ละแผ่นมาวางเป็นกลีบกุหลาบสลับไปสลับมาตรงกลางก็จะม้วนเป็นวงกลมไว้ค่ะ แล้วจะค่อยๆใช้มีดปลายแหลม จัดทรงให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วตกแต่งกลีบออกมาให้มีความสวยงาม จากนั้นก็จะโรยถั่วทองคั่วรอบๆสักเล็กน้อย แล้วตกแต่งด้วยใบมิ้นท์2ใบ ทำตามแบบในภาพวิดีโอเลยก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาในแบบที่2จะนำแบบฟอร์มในรูปทรงกลม วางลงบนจานแล้วก็ตักข้าวเหนียวมูนลงไป อัดข้าวเหนียวมูนให้เต็มเลยค่ะ แล้ววางพลาสติกแรปที่ด้านบนกดข้าวเหนียวมูนให้แน่นอีกครั้ง จากนั้นนำฟอร์มออก จากนั้นก็จะมาฝานมะม่วงกันเลย ค่อยๆใช้ช้อนที่เป็นทรงกลมแบบนี้ ตักฟ้านมะม่วงออกมา จะใช้ช้อนเล็กหรือช้อนใหญ่ก็ได้ แล้ววางให้เต็มข้าวเหนียวมูนจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่สลับกันได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะตกแต่งด้วยดอกกุหลาบ ใครมีดอกไม้กินได้แบบอื่นสามารถใช้ได้เลย Suppanuch ตกแต่ง 3 จุดด้วยกันค่ะ แล้วก็จะใช้ใบของกุหลาบหรือกลีบเลี้ยงนำมาตกแต่งด้านบนอีกครั้ง แล้วโรยถั่วทองคั่วสักเล็กน้อยที่ด้านบน แบบที่2ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นมาทำในแบบที่3เตรียมถ้วยเล็กแล้วก็วางพลาสติกแรปไว้ จากนั้นก็จะกดข้าวเหนียวมูนให้เต็มถ้วย แล้วคว่ำถ้วยลงบนจาน แล้วก็จะใช้แก้วเล็กๆกดลงไปตรงกลางเพื่อทำให้เป็นรูปทรงของโดนัท จากนั้นจะนำพลาสติกแรปออก แล้วก็นำมะม่วงมาวางพาดให้เป็นแนว 45 องศา ค่อยๆวางแต่ละชิ้นจัดเรียงให้มีระยะห่างที่เท่ากัน จะวางเรียงกี่ชิ้นก็ได้ Suppanuch จัดเรียงทั้งหมด 7 ชิ้น แล้วก็จะใส่ใบมิ้นท์ลงไปตรงช่องกลางแบบนี้ โรยถั่วทองคั่ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มาต่อกันด้วยแบบที่ 4 จะนำแบบพิมพ์คุกกี้ที่เป็นรูปดอกไม้ กดข้าวเหนียวมูนลงไปให้แน่น นำแม่พิมพ์ออกไปแล้วก็โรยถั่วทองด้านบน จากนั้นก็จะค่อยๆสไลด์มะม่วงแต่ละชิ้นไม่ให้ขาดออกจากกัน เหลือช่องว่างไว้ประมาณ 1-1 เซนติเมตรครึ่งค่ะ ค่อยๆเฉลียงแบบนี้ แล้วก็ใช้มือกดเบาๆ ให้แต่ละกลีบแบออกมา จากนั้นก็จัดวางลงไปในจาน ตามมาด้วยใบมิ้นท์สักเล็กน้อย วิธีที่ 4 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทำในแบบที่ 5 จะแกะสลักมะม่วงให้เป็นใบไม้ จะนำถ้วยที่มีลักษณะเป็นรูปทรงรีแบบนี้ กดข้าวเหนียวมูนลงไปให้เต็มถ้วย แล้วก็วางลง จากนั้นจะมาแกะสลักมะม่วงให้เป็นรูปใบไม้กันเลย ค่อยๆกรีดทางด้านแกนกลางออกมาให้เป็นมีเส้นโค้งสักเล็กน้อย จากนั้นก็จะทำเครื่องหมายเปิดปิดแกะสลักลงไปแบบนี้ตามเนื้อมะม่วง ค่อยๆทำอย่างเบามือค่ะ ทำตามแบบในภาพวิดีโอเลย จากนั้นก็จะฝานมะม่วงออก แล้วก็ค่อยๆฉลุตรงกลีบดอกอีกครั้ง เมื่อทำครบทุกกลีบแล้วก็จัดวางในจานข้าวเหนียวมะม่วงได้เลย โรยถั่วทองคั่วด้านบนที่ข้าวเหนียวมูนแล้วก็ใส่ใบมิ้นท์ระหว่างกลางแค่นี้แบบที่ 5 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อด้วยแบบที่ 6 จะเป็นรูปทรงกุหลาบ จะใช้จานที่มีลักษณะเป็นรูปใบไม้ จากนั้นก็จะใช้ช้อนกดลงตรงกลางระหว่างข้าวเหนียวมูนให้เป็นทรงกลม แล้วก็ฝานมะม่วงให้เป็นชิ้นบางๆ ค่อยๆโค้งมะม่วง แล้วนำมะม่วงจัดวางลงบนข้าวเหนียวมูนได้เลย ตกแต่งกลีบสักเล็กน้อย แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้ ก็เสร็จเรียบร้อยในแบบที่ 6 ตามมาด้วยแบบที่ 7 ค่ะ นำใบเตยตัดเฉลียงแบบนี้ แล้วก็วางลงบนจาน จากนั้นจะฝานมะม่วง แล้วก็จะใช้ช้อนตวงที่เป็นช้อนประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ คว้านมะม่วงออกมา แล้วก็ตักข้าวเหนียวมูนกลับลงไปในลูกของมะม่วง โรยด้วยงาคั่วด้านบน ตามมาด้วยกะทิ ตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้หรือดอกลาเวนเดอร์ ในแบบที่ 7 ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตามมาด้วยในแบบที่ 8 เป็นแบบสุดท้าย จะตักข้าวเหนียวมูนใส่ลงไปในถ้วยเล็กๆ แล้วก็วางลงบนใบเตย ฝานมะม่วงออกเป็นครึ่งลูก แล้วก็กรีดเฉลียงสลับกันไปมาแบบนี้ แล้วดันตรงกลางขึ้น จากนั้นก็จะโรยงาขาวด้านบน ตามมาด้วยน้ำกะทิ ปักใบมิ้นท์สักเล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม